ก็ขึ้นใต้สะพานเลย
โดนกูบอกแล้ว
เร็วๆดึงดิ เฮ้ยเดี๋ยวเข้าดึง
เฮ้ยปล่อยปล่อยปล่อย
ไปไปเลยไปเลยไปเลย
ปล่อยปล่อยปล่อย
ไปเลยไปเลยไปเลยยืนไปเลย
ปล่อยปล่อย
ดึงได้แล้วดึงได้แล้ว
พอแล้วดึงพอดึงได้เปล่า
เออคอยดึงมา
ปล่อยปล่อย ข้ามยัง
ระวังขุดกับปูน
ข้ามยัง
โอ้โห
ข้ามยัง
ขึ้นอย่างนี้มาเป็นปุ่งแล้วมั้ง
ไปเลยไปเลยถองไปเลย
ข้ามยัง
พี่ไม่ขึ้นปืนเลยอ่ะ
ไม่ขึ้น
เอ้ามันขึ้นอยู่นะ
ไม่ขึ้น
โอ้ผมไม่เอาปืนมา
ไอ้เหี้ยเอ้ยไปอย่างเดียวเลยสัตว์
รอดเปล่า ไปปล่อยเลยนะ
ไปปล่อยเลย ไปปล่อยเป็นร้อยฝั่งนู้นนะ
เดี๋ยวไปเอาฝั่งนู้น
ถ้าไปปล่อยเลยนะเพียวไปร้อยฝั่งนู้นนะ
มาแล้ว
ไปปะ
นี่ครับเด็กดึงปลาครับ รู้จะดึงยังไงมันก็ไม่รู้
ไปปล่อยไปปล่อยผมไปยิงฝั่งนู้น
ไปยังออกยังเดี๋ยวมันก็ออกค่อยตะล่อมไหม ค่อยตะล่อมไหม
เบาเบาเพียว ดอกฟ้า
ออกยัง
มาเลยจะดึงมาเลย
ต่อเนี่ย
ออกยัง
ตรงไว้ตรงไว้
ตัดตะคิวจะแดกขาไอ้เหี้ย
เอาเร็วสิโหชั่วโมงแล้วเนี่ยไว
หนังเย็ด
เร็วดิ
ผมก็เลี้ยงให้พี่อยู่
ไหนล่ะ
มันไม่ยอมออกให้ผมไอ้หน้าหี
ตรงไว้ตรงไว้
ไม่ออกปล่อยเลยดึงขึ้นฝั่งนู้น
มันไม่ไปพี่มันอยู่แค่ตรงนี้
ไม่ออกดิ่งเลย
ติดหรือเปล่า
ไหน
ไม่ติด
เฮ้ยสายขาดสายขาด
สายขาดสายขาด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สายขาดสายขาด
สายขาดสายขาด
เฮ้ยจับก่อนเลยนะจับก่อนเลยดึงออกมาก่อนเลย
จับไว้จับไว้วะ
จับก่อนเลย จับตรงแผลยัง
ยังถึงแพ้แล้วถึงแพ้แล้ว
ปล่อยเลยงั้นน่ะ ปล่อยเลยเดี๋ยวฝั่งนู้น
ให้สายให้เลยร้อยขาดไปเชียว
เดี๋ยวขาด ขึ้นแล้วนะ ตึงไม่ได้นะเดี๋ยวขาดนะ เอานะ
โอ้ โดนครับโดน ขอโดนเปล่า
สองดอกครับเออ
เฮ้ยไม่โดนว่ะ เหี้ยเลย
พี่ปะ
เฮ้ยโดน
ใครโดนวะ
โดนสอนโดน
โดนเหรอ
โดน
สาวดิ
เร็ว
เดี๋ยวดิ
เร็วเอามา2 เมตรเร็ว ไปเร็ว เร็ว น้ำมันแรงสอนเร็วโดนเปล่า
เฮ้ยผมไม่โดนพี่คนนู้นโดน
ไม่โดนไม่โดนไอ้ล้อมโดนเปล่าไม่โดน
เอาเฮ้ยแล้วใครโดน
โดน
โดนพี่โดน
กูไปแล้ว
เฮ้ยลูกดอกขาด
ฮะ
เอ้า
ลูกดอกหักอยู่ที่นู่นเลยเนี่ย
ระวังขูดปูน เพียวช่วยเขาดิดึงไม่ขึ้นหรอกล่ะเดี๋ยวรีดบาด โอ้หมดไปมือกู
ถึง15ป่ะ
ต่อเลยเดี๋ยวเพื่อนขาด
อ้าวหลุด เฮ้ยอยู่
เฮ้ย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  ล้อม เว้ยแย่แล้ว แกเลยตัด ไอเพียวไปไหนวะเพียว เร็วดิ พร้อมดูเลย
ตรงนี้ตื่นอยู่
มาเพียววันนี้ก็ได้เลย ทางเงี้ยเสร็จกู เฮ้ย ตัวเบ้มเลย เอา เดี๋ยว เอา โอ้โห เดี๋ยว ล็อกไว้ ไม่เดี๋ยว นิ้วกู เอาไป เฮ้ยไอ้เพียว อุ้ยไอ้ล้อมแกะดิเฮีย
เอาที่พาไปแกไง
ไอ้เพียวเดี๋ยวนิ้วกู เดี๋ยว เฮียมาจับไว้เอาไป
พันแปะไปเลย
ไอ้ที่หามันเข้ากลางตัวแล้วเข้าน้ำแรงด้วย ตายยังตายแกะก่อนเดี๋ยวรีดเสีย เดี๋ยวพันแกะกรีดมาก่อน <laughs>